สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บแอปเปิลเด้อค่ะ อยู่บ้านยาย นี่หมู่กำลังเก็บแอปเปิลค่ะ <laughs> กล้องงา มาเก็บแอปเปิลนำกันเด้อค่ะ ดกดก ดกคักดกแน่ พุ้นน่ะ กินกับพริกเกลือนี่แซ่บตาหน่าย เอาสเต็กกินบ่ ถึง
โอ้ย บ่ถึงหรอก เอาบันได บันได
เอาบันได
มันสิเหี่ย มันสิหล่น
เออ จังซั่นล่ะ ระวังตก เออ เอาจังซั่น เออ บ่ได้ไปอ่ะ ปาด เก็บเอาโลด เพราะว่ามันก็หล่นถิ่มนะ มาเก็บแอปเปิลนำกันเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน ดกๆ ก็เป็นเพิ่นเก็บงาม
เอาดึงๆ
ดึงๆ เลย เอาหล่น หล่นหมดแล้ว หล่นหมดแล้ว เออ ฝนก็ตก อยากกินแอปเปิลก็อยากกิน นั่น หล่นหมดแล้ว
ต้นมันใหญ่เนาะ เอา อย่าเอาแต่อันงามๆ เลยเดี๋ยวนี้
เออ เก็บเอา บ่อึดบ่อยาก
อันนี้แป๋วๆ แหวกได้
มันก็บ่เป็นหยังเด้ อันแป๋ว
ๆ กะอันนี้ออกซื่อๆ บ่ ปาดออก หรือว่ากิน
ปาดออก กินเลยก็ได้ เพราะว่ามันบ่มีพิษ นั่น เออ นั่นแหละ เออ ใหญ่ๆ นั่น นั่นอีกสามหน่วยนั่น เออ นั่น
ตกลงนี่กูขาดงานเลยเนี่ย
ไปค่ะ มาเอาไปกินเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คนทั่วโลก ทั่วอีสาน ทั่วเอเชีย พี่วิไล พี่หน่อย น้องหน่อย พี่ก้อย พี่ใจ พี่นิด พี่จิต มาเอาไปกินเด้อค่ะ สมๆ ค่ะ หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิล แอปเปิลน้อยแซ่บแซ่บ ใส่ถุง